ค่ะภูภูมิใจมากๆเลยนะคะ คือหนึ่งละมีรายได้ที่แน่นอนเข้าครอบครัว ค่ะเลี้ยงครอบครัวดูแลครอบครัวได้เลี้ยงครอบครัวได้ คือเดิมทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ไม่ต้องทำกลับมา กลับมาสร้างอาชีพได้ แล้วก็ได้สร้างอาชีพไว้ให้ลูกหลานด้วยค่ะ ที่หลักๆเลยคืออยากสร้างอาชีพไว้ให้ลูกหลานค่ะ ให้ลูกหลานสานสานต่อ เพราะตอนนี้มันเป็นอาชีพหลักไปแล้ว
รอยยิ้มของปกครองพรหมประสิทธิ์
ค่ะ
สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อต้นน้ำ ตำบลศรีสำราญ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ คือสิ่งยืนยันถึงความสุขและความภาคภูมิใจในอาชีพเลี้ยงวัวขุน ไม่ต่างจากสมาชิกอีกสิบครอบครัวที่รวมกลุ่มช่วยกันเลี้ยงวัวเกือบสามร้อยตัว ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา พวกเขาสามารถบริหารการลงทุนเลี้ยงวัว โดยเริ่มต้นจากการกู้เงินโครงการสินเชื่อธุรกิจสร้างไทย หรือโครงการล้านละร้อย จำนวน สอง ล้านบาท วันนี้พวกเขามีกำไรจากการเลี้ยงวัวขุนแล้ว
เราเข้าขุนเนี่ยเฉลี่ยต่อตัวก็ ตกอยู่ที่เจ็ดแปดพันบาทต่อตัวครับ จากรายได้ต่อตัวนะครับ ของสมาชิก ไอ้ที่เลี้ยงนะครับที่ที่ผมเลี้ยงมานี่แหละ แล้ววัวของเราก็เลี้ยงแบบ แบบ ปลอดสารครับไม่มีสารไม่มีสารเลี้ยงเนื้อแดงของเราเลี้ยงแบบ คุณภาพ ปศุสัตว์จะให้คำแนะนำตลอดเรื่องนี้ครับให้ความแนะนำตลอดมาดูแลมาใส่ใจพวกเรามาแนะนำวิธีการเลี้ยงนะครับ และของเราก็เลี้ยงแบบ แบบอย่างสะอาดเนาะคือน้ำ แล้วก็มันเปลี่ยนให้เขาอยู่ดีกินดีนะครับ
การเลี้ยงวัวที่มีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอวังหินคอยดูแล ให้คำแนะนำ พัฒนาสายพันธุ์ที่เหมาะสม ดูแลเรื่องอาหาร และวางระบบฟาร์มให้มีมาตรฐาน สามารถตกลงทำสัญญาซื้อขายกับฟาร์มขนาดใหญ่ในจังหวัดสุพรรณบุรี วัวทุกตัวที่เข้าขุนมีตลาดรองรับแน่นอน แม้ว่าการขายวัวจะสะดุดเมื่อเวียดนามระงับการนำเข้าวัวขุนจากไทย แต่วัวของชาวบ้านยังมีตลาดภายในประเทศรองรับ และพร้อมที่จะส่งออกเวียดนามอีกครั้ง
รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม สปป.ลาว จีนเห็นว่าประเทศไทยปลอดแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลาดเรามีอีกเยอะเลยครับมีความมั่นใจแต่ถามว่าณเดือนกุมภาพันธ์นี้ไหมอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับเขาก็ต้องดูก่อนแล้วก็ตรวจสอบว่า เรามีความจริงใจในการที่จะเลิกใช้สารเร่งเนื้อแดงแล้ววัวบ้านเราไม่มีสารเร่งเนื้อแดงรัฐบาลทางเวียดนามเขาก็จะอาจจะอนุญาต นะครับแต่ไม่สามารถตอบได้ว่ามกรากุมภามีนาหรือเมษาอันนี้ต้องอยู่ที่ผู้ซื้อเหมือนกับเราเป็นผู้ซื้อนะครับถ้าเราเชื่อมั่นว่าแน่นอน ทางผู้ขายบริสุทธิ์ใจไม่มีสิ่งที่ มีสารเร่งเนื้อแดงปนมาวัวที่มีสารเร่งเนื้อแดงปนมาเขาก็จะมา มา ซื้อเหมือนเดิมหรืออาจจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
เกษตรกรรายย่อยที่หันมารวมกลุ่มเลี้ยงวัวขุน มองว่าการเลี้ยงแบบชาวบ้าน แม้ไม่สามารถแข่งขันกับฟาร์มใหญ่ๆที่มีทุนมากกว่าได้ แต่ชาวบ้านก็มีความตั้งใจ มีความใส่ใจ ดูแลวัวใกล้ชิด สามารถเลี้ยงวัวอย่างปราณีต ซึ่งต้องอาศัยการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ และแหล่งทุนอย่างธกส ที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยง ดูแลการทำบัญชีรายรับรายจ่าย พวกเขาเชื่อมั่นว่าอาชีพเลี้ยงวัวจะเป็นอาชีพที่สร้างทั้งความสุขและรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกร ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ไทย พี บี เอส รายงาน